ตักข้าวลงไปเลยลูก
ทำไมเหนียวจังเหนียว
เหนียวต้องเหนียวลูกอ่า
ของนารารูปอะไรโอ้รูปดอก้ไม้ค่ะ
ดอกไม มันสาบ
อืม
นี่ก็หอม
ว้าวสวยไหม
สวยมาก
อืมโอ้ไส้ทะลักข้าวห่อสาหร่ายไส้ทะลัก
ใช่ อันนี้คือข้าวไส้ทะลัก
สวัสดีค่ะพบกับ WaN ZaZa By NaRa กับแก๊งลูกหมูสามตัวเรียกแม่ นี่ วันนี้มาทำข้าวปั้นข้าวห่อสาหร่ายกันค่ะ
โอเคค่ะ ข้างหน้ามีอะไรบ้างคะ ใครรีวิวได้บ้าง
มีแม่แม่มี สาหร่ายข้าว
แล้ววันนี้เราก็จะได้ตัวช่วยกิตติมศักดิ์มาช่วยแก๊งลูกหมูทำข้าวห่อสาหร่ายกันนะคะคือใครลูก
มามา
มาม่านั่นเอง
อ่าเลือกพิมพ์ก่อนดีกว่า
หนูเอานี้
โอ้ทำไมไม่สามัคคีกันจัง อันนี้คือสาหร่ายผงที่เขาผสมงากับน้ำมันงาแล้วนะคะ อันนี้ใช้สำหรับทำข้าวปั้นไม่ใช่ข้าวห่อสาหร่ายนะคะ อันดับแรกเราจะมาทำข้าวปั้นกันก่อนใช่ไหมคะอ่า ใครได้กลิ่นหอมบ้าง
พร้อมแล้ว
มาทุกคน ถือช้อนกลางค่ะ ตักข้าวลงไปเลยลูก
ทำไมเหนียวจังเหนียวจัง
เหนียวต้องเหนียวลูก อ่า ใส่ลงไปก่อนเลย อ่า นี่อ่ะ
หนูได้ยัง
ได้เลยค่ะแล้วอินใส่อะไรไปบ้างแล้วล่ะครับ
กุ้ง
ถ้าใส่เยอะเกินไปข้าวมันจะไม่ติดเป็นก้อนนะลูก
งานนี้ได้ขอสองอันได้ไหม
อ่า หนูกดลงอีกลูก นาราตักข้าวอ่ะ
ไม่เอาสองอัน
แล้วนาราก็ตักข้าวลงไปลูก ได้ครับอิน หนูตักข้าวไปอีกลูก ตรงนี้ อ่ะ กดลงไปแน่นๆไว้ก่อน เจ๊ไอกดไว้ก่อนนะ อย่างนั้นนะเจ๊ไอเก่งมากเลย กดไว้ก่อนนะลูก เปิดฝาออกเลยค่ะ เสร็จเจ๊ไอคว่ำเขาลง คว่ำเขาลงไป อ่า เจ๊ไอก็กด กดอย่างนี้ อืม อ่ะเจ๊ไอกดเขางี้
แล้ว
นี่ของเจ๊ไอได้แล้วหนึ่งอันนะ
อืมไหนดูของเจ๊ไอสิตัวอะไรอะลูก
เปปป้าพิก
อ่า
อยากกินแล้วเนี่ย
อ่า นาราทำ นาราเปิดฝาลูก กด กด อ่า ปล่อยมือ อ่า
ของนารารูปอะไรโอ้รูปดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้ มันสาบเร็วจัง
อ่า เร็วสิลูก อ่า อินคว่ำลง แล้วอินก็ได้ของอินแล้วเหมือน
โอ้ของอีเป็นตัวอะไรครับ
ทำไมไม่ต้องบัส
เมาส์
เพราะว่าน้องอินไม่ได้อัดแน่นมาก
อื
อยาก
ลูก
ม
มิกกี้เมาส์
ขมักเขม้นกับการทำข้าวปั้นของตัวเองกันอยู่
อ๋อ
<laughs>
ไปแล้วไอจะไอปิดดีอ่ะ มันยังไม่
โอ้อยากกินด้วยอ่ะ มีใครทำให้แม่กินด้วยได้ไหมคะ
หนูเนี่ยหนูทำอีกแบบหนึ่งให้แม่
เงียบ อ๋อ
อ้าวกดเลยค่ะทุกคนกดเลยค่ะ
ตกใจนึกว่าเงียบกริบไม่มีใครทำให้แม่กินเลย
อ่า อ่า โอเค เก่งมาก
อยากกินแล้วว่า
อ่า เดี๋ยวก่อนสิลูก
ขอกินอันนึง
ดีมากเลยดูสิทุกคน
พักแป๊บหนึ่ง ทีนี้เดี๋ยวเด็กๆ วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาทำข้าวห่อสาหร่ายกันต่อ แต่ข้าวห่อสาหร่ายทำได้ทีละคน
หนูก่อนหนูก่อนไอ้ก่อน
วิธีเดิมเลยลูกโอ้น้อยออก
น้อยออก
อ่ะใครออก
เจไอได้ทำก่อนอ่ะ
ยังมียาปากกระเป๋ายิฉุบทำยังไง
อ่าเจนาราต่ออินคอนสไตล์กระป๋อม
อ่าอินคนสุดท้ายเดี๋ยว ตอนนี้มีตัวละครใหม่ขึ้นมานะคะก็คือไข่เจียวหั่นฝอยค่ะแล้วตัวละครของ
มันคืออะไรเอ่ย
เราจะทำอะไรอ่ะ
สาหร่ายเราก็จะเปลี่ยนไปนะคะเราจะใช้สาหร่ายแผ่นแบบนี้
อืมเป็นสาหร่ายแผ่นเบลเลอร์เลย
อันนี้มาม่าไม่แน่ใจว่าหาซื้อที่อื่นได้ไหมแต่ว่าอันนี้หอบหิ้วมาจากเกาหลีก่อนโควิดนะคะเจ๊ไอก็แค่เอาอันนี้นะลูกวางไว้เสร็จปุ๊บเจ๊ก็ตักข้าวใส่ลงไปเลยลูกส่วนข้าวไม่ต้องซีเรียสว่าจะเป็นโอ้ต้องข้าวญี่ปุ่นข้าวหอมมะลิบ้านเรานี่แหละมันนึบหนับหนึบหนับเหมือนกันลูก
อืมอืมโอเค
อ่าเก่งมากช่วยกันลูกหรือเราจะช่วยกันทั้งอันนี้ไปเลยดีไหมคะไม่ดีไม่ดีโอเค
ไม่เอากุ้งไปด้วย
ได้
เจก็จะเน้นข้าวเป็นพิเศษ
ไข่เรามีไข่ไข่ใช้มือหยิบโรยเลยลูก นี่ไม่ต้องว่าเย็นเย็นมากหรอมัน
เย็นมาก
มันคืออะไรนะ
จะเย็น ค่ะมันคือปลาทูน่าคลุกกับมายองเนสค่ะ
ไม่
มันอร่อยเพราะมียามองมายองเนสนี่แหละ
ไม่เป็นไรอ่ะ
อ่ะพอแล้ว
พอแล้วใช่ไหมอ่ะถึงไม่ลูก อ่ะไม่ลูก ข้าวบางๆอ่ะเจ๊ไอกดเลย กดลงไปแน่นๆนะสองมือกดลงไป
ไปไหน
อัดลงไป เยี่ยมมากเรื่องใช้แรงขอให้บอกเจ๊ไอ พอแล้วค่ะลูกเดี๋ยวแตกอ่ะนี่ต้องยกขึ้นมาเจ๊ไอยกขึ้นมาอ่า ทีนี้เจ๊ไอทำไงรู้ไหมคะเจ๊ไอห่อสิคะห่ออย่างนี้เลยลูก ห่อเข้าไปอย่างนี้อ่
อ๋
พอยังไงก็ได้
าใช
อ
เหรอ่
ข้าวเนี่ยโอ้โห คมกริบเลย
อืม
บอกเลยว่าบ้านนี้ผัวไม่กลัว
อืม
เนี่ยค่ะ
อ่ามีคมมาละจ้า
นี่อ่าเห็นไหม
โอ้ยไหนดูโคลสใกล้ๆหน้าตาดีนะ
อยากกินแหละ
อืมอ่า
นารามาดูกันว่านาราใส่ไส้อะไรบ้างคะ
เหลือให้อินด้วย
นารานาราชอบกินกุ้งแต่เป็นกุ้งเด้งๆเหมือนกับอินอินใช่ไหมคะ
อืมนาราชอบกินกุ้ง
แต่เจ๊ไอไม่ชอบกินกุ้งเหรอลูกอ๋ออย่าใส่เยอะลูกมันเค็ม
ไม่ได้ชอบเลย
แล้วใส่เองมันคือไข่กุ้งผสมกับปลาแซลมอน
มันคืออะไรอันเนี้ย ชอบมากปะ
หนูชอบมากเลยใช่ไหมคะไข่เรามีไข่ไข่ใช้มือหยิบโรยเลยลูกตักข้าวลงมาใส่ค่ะ
อ่ะนารากดให้ดูสิ อืมหื
อ่าเสร็จปุ๊บนารามาจับตรงนี้ให้นาราดึงอันนี้ออก
อ
เก่งค่ะ
ว้าว
อันนี้ก็ห่อ
ว้าวสวยไหม
สวยมาก
อืม โอ้ไส้ทะลักข้าวห่อสไลด์ไส้ทะลัก
ใช่อันนี้คือข้าวไส้ทะลักนะคะ
ข้าวห่อสไลด์ไส้ทะลักนี่คือของนารา
นาราทะลัก ทะลักทะลักว้า
อืมนี่ของนี่เจ้าของข้าวห่อสไลด์แท่งนี้นะคะ
น้องอินอินเป็นเด็กกินข้าวน้อยมากนะคะเราก็เลยจะเขี่ย อืมไข่กุ้ง อุ้ย อุ้ยนี่ไงเห็นหรือยังความเค็มเป็นอะไรลูกลูกมันเด้ง
กุ้งมันเด้ง <laughs> กุ้งมันเด้ง
โอ้ หมดปลาหมดเลย
เหมือนปลาหมึกเลย
ไว้ตรงนี้ไออินจะต้องกินข้าวเยอะมากนะอินกินหมดหรือเปล่า
จะหมด
กินหรือเปล่าอ้อ
อาบาชีอาบาชีเลย
อือหือ
โอ้ยโอ้โหแรง ออกมาแน่นๆอ้าวอ้าอย่างเงี้ยแหละลูกเอก
ของอินเหมือนห่อหมกย่างบ้านเราเลยอะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs> ห่อออกมาแบบนี้
พี่ทำให้ดู
นี่นี่ของอินอินนะครับ
ถ้าพี่ๆอยากทำเหมือนพวกเราแกงลูกหมูสามตัวเดี๋ยวมาม่าจะทำสูตรไปให้ค่ะแต่ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนาราแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนาราด้วยนะคะ